สวัสดีทุกๆคนค่ะ วันนี้มาดูนาแถวบ้านเรา ไม่ได้ทำนาอย่างเดียวนะคะ ถ้าเรามีพื้นที่เยอะจะทำคันนาให้ใหญ่ขึ้น จะปลูกผัก ไม่ว่าจะเป็นมะเขือ ถั่วฝักยาว หรือกล้วย มะละกอ มะม่วง ฝรั่งสามารถปลูกได้นะคะ บริเวณนี้เราทำคันนาให้ใหญ่ขึ้นค่ะ สามารถปลูกผักได้ ผืนนาก็จะปลูกข้าวค่ะ เขียวขจีเลย ทำพื้นที่สีเขียวค่ะ ส่วนคันนาก็จะปลูกผักค่ะ จะมีมะเขือ ปลูกอะไรก็ได้นะคะ ที่สร้างเงินให้เรา หรือไม่ก็จะขุดบ่อเลี้ยงปลาเลยค่ะ ปลาเยอะนะคะบ่อนี้ ไม่ว่าจะเป็นปลาช่อน ปลาตะเพียน อันนี้ข้างๆบ่อก็จะปลูกพริกค่ะ แล้วก็มีบ่อปลาด้วย บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ส่วนอีกที่หนึ่งก็จะปลูกเป็นกล้วยค่ะ ตามคันนา ใครที่มีพื้นที่นาเยอะ ลองทำคันนาให้ใหญ่ขึ้นนะคะ เพราะว่าเราจะได้รายได้อีกหนึ่งช่องทางค่ะ หรือไม่ก็ปลูกไว้กินนะคะ ผักปลามีประโยชน์ ขอให้เพื่อนๆดูคลิปนี้มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบคุณที่รับฟังจนจบ